แต่คือเก่าแหละนะอืม
มาแล้วนะคะมาถึงหน้างานแล้วค่ะลูกสาวมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
คือน่ารักแท้
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
ยิบฟ้า
เอาไปไป
ใช่อ่ะ
ป้าผู้ถือสุดแหม
ไปยัง
อันนี้
เอาไปส่องมาครับเพิ่งส่องแล้วเมื่อกี้
คือน่ารัก
เห็นก็เลยกระโดดมาเลี้ยงนี่ก่อน
เออ
ขอบคุณขอบคุณ
เอาไปสอบแค่ไหมสอบไม่สวย
เห็นมันหลุด
อาแม่ถือให้สอง
ปจก ปจกคนใหม่
ปจกสตส่วนโต
ผู้จัดการส่วนตัวคนใหม่
แม่
<laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่โฮมอันนี้แม่
แม่โฮ
แม่โฮมแม่ก่อนอยู่นี่
โฮมแม่ ก่อนก่อน
ก็เป็น <laughs> ยาเด้อยาหลงเด้อ
สองเที่ยงละเด้อ
บ่เป็นอย่างเสื่อนร่วมได้
เออรวมได้
อันนี้แม่โ
เดี๋ยวหนู
แม่
ฮม
ถามก่อนค่ะ
โฮมนี่แม่ก่อน
อันว่าเอิญพ่อต้นเกินพ่อฮอตดี
รวมได้
เดี๋ยวจ้ะ
<laughs> แม่โฮมแม่กรเสื่อนร่วมเลย
หนูถามก่อน แม่สองคนเป็นอ้ายน้องกันบ่ค่ะ
บอค่ะทีมงานมาเห็นงานนำกันได้ซื้อนี่ล่ะฮักแพง
บ่ไปไปอยู่น้ำกันเบิ่งขนาดค่ะนาแม่ว่าผู้เดียวกัน
คือหน้าตาคือกันเนี่ย
ฮักแพงกันได้ซื้อนี่ล่ะเฮ็ดกันร่วมกันหาแม่ติ๋มนะแม่
นั่น
ผู้ใดเกิดก่อน
ติ๋ม หลายปีแล้วคอยนี่แล้ว
อันนี้เกิดก่อนอันนี้จะไม่อยู่นี่ยี่สิบปีแล้ว
ใคร
เบิ่งเด้อพี่น้อง
ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดแล้วยายโฮม
อันนี้อันนี้แม่โฮมเนาะค่ะ
จ้าแมน
แม่กับ
อันนี้มาอยู่เจ็ดแปดปีแล้ว
อันนี้แม่ก่อน
แต่ว่าเบิ่งหน้าสองคนนี่
อันนี้แม่กรสิบกว่าปีแล้วแม่กรยี่สิบกว่าปีแล้ว
ว่าแม่นอ้ายกับน้องกันค่ะว่าพี่กับน้องเลย
บอจ้าบอบอ
อันนี้มาอยู่ยี่สิบปีแล้วตั้งแต่
ฮัก ฮักแพงกันอยู่นำกันซื้อ
ตั้งแต่หนุ่มโจ
จ้า
ทำงานร่วมกัน
ห้าปี
หนูอยู่กับกับแม่โฮกับแม่ก่อนหนูกับสีนาตาคือแม่โฮกับแม่ก่อน
จ้า <laughs> ยาหน้าตาคือบอกแม่แล้วเป็นผู้ให้
ผู้งามค่ะผู้งาม
ถ้ากินกินมันจะละลายสิออก
<laughs> กระซ่าจิตใจเราดีสักอย่างเนาะ <laughs> ไปเฮายาง
ไปเอายาง
ไปยาง
ยาง
ผู้นักกันนักไปยัง
อืม
อันยาง
งานเรื่อย
มาแล้วค่ะทีมงานเรามาแล้วนะคะเมื่อนี้ต้มจืดค่ะมื้อนี้ต้มจืดหม้อใหญ่นะคะ อันนี้ทอดปลาทูส่วนตัวของหญิงนะคะ ของนางค่ะ
แซ่บแท้
ผู้ใดอยากส่วนตัวเข้ากับเฮ็ดเองนะคะ วันนี้วงเรามีต้มจืดมีก็พอระยะอันสุดท้ายก็มาจบจบที่ต้มจืด
แม่กินข้าวไหม
เว้าไทยเว้าว่าสัตว์ลิ้นแข็ง
จะแม่ขึ้นหนูแล้วค่ะอีหลีเด้
<laughs> ว่าของของค่าค่าแต่ว่าหังอยากเล่า
เนี่ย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 ผู้ใดเนี่ยค่ะหนูก็จำซับกันเพื่อนเด้นี่เรายามาสวัสดีค่ะนี่
ใคร
เนี่ยฮอต
พระเอกต้นโอ้พระเอกนั่นพระเอกออดดี้
นี่ผู้ใดน้อย
ดี
ข้อยก็เว้าผิดต้นพะนะออดดี้ทวีศักดิ์สิไปอยู่วงเดียวกันยังจำบ่ได้
ๆถ้าไอ้ต้น
หมอกระจำอีหลีแบบมีแต่คนหน้าตายคล้ายกันหนูก็จำบ่ได้แม่สวัสดีจ้านี่ละพ่อฮอต
<laughs> บ่มันหลายกันแบบวงเฮาแต่ วงเฮามันหลายมันได้จำยาก
เอามาใช่
ใครเอ่ย
ยอ
อันนี้แดนเซอร์ตัวยงค่ะ
บ่ได้มามันสั่น
เอาคือมีคำว่าสั่นค่ะ
คนน้อยบอกว่าตัวบ้าบ่บ่ได้มา ตัวว่าบ่ได้มา
อันนี้เป็นบรรยากาศหลังเวทีของเราแล้วค่ะเมื่อนี้ เวทีเราเสร็จแล้วนะคะ
อ้าวแม่จิ้มเจ้าคือเป็นสาวคือ
เอาลูกมาถ่ายคลิปแต่แม่ลูกอันนี้สวัสดีค่ะลูกโลโก้นะคะ ลูกโลโก้ยังบ้านถ่ายคลิปเลยมือนี่ จ้าอันนี้ลูกโลโก้ของเรานะคะ ไปลูกไป จ้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เปิดบ่
มือนี้เป็นยูทูบเบอร์ก้อนมือนี่เอาจักคลิปก้อน <laughs> เอาจักคลิป
หนูจะทักทายแม่ทั้งหานเลย
วันนี้เสร็จแต่วันนะคะเสียใจด้วยนะคะ วันนี้มาไม่ทันแล้วค่ะ
ไม่เป็นไร
เขาดีใจเขาจะได้หยุดพรุ่งนี้
พักบ้างเนาะแม่เนาะ
แมนเขาก็เลยทำแต่เช้าเลย
ร้านจะปีแล้วค่ะ กำลังเป็นตะสัง ร้านซ้ายมาค่ะ
ได้ยังมาฝาก
มาทุเรียน
โอ้
เศร้ากินแล้วเศร้ากินแล้วเศร้ากินแล้ว
เออ
เว้ยเมื่อคืนผู้บักไงนึง เดี๋ยวขอขอมาให้แล้ว ได้
เออเออจ้าขอบคุณหลายๆเด้อ อย่าอย่า
ไปสองตัว
อย่าไปหวาดมือเขาเด้อ
ครับครับ รู้สึกว่าจะเป็นเมืองลงกรุงเทพ
เขาเข้าใจแล้วเข้าใจกันแล้ว
ขอขอตรงกับ แม่กับไอ้พี่จอยเลย
แม่บอกเขาเลยว่าไปบ่ได้
หนูตื่นเต้น
ไปทะเลจะได้ไปทะเล
โอ้ ไปเที่ยวทะเลมาเตี๋ย
มันสิได้ไปเที่ยวทะเล
ทะเลอยู่ไสลูก มาบ่อยพอฟังมึงทะเลอยู่จังหวัดไหน
โคราช พ่อแค่บอกได้อยู่
พูนอยู่หนองคายพุ่นน่ะ
ฮะทะเลอยู่ไสสิไปเที่ยวทะเลบอกพ่อก่อน
น้องคายไม่จะพญานาค
แต่
พ่อหนูเป็นคล้ายพญานาคพ่อตัวหนูไม่ได้ดอก
เจ้
ยังบ่รู้ว่าทะเลอยู่ไสอยู่พี่น้องไปเที่ยวเนี่ยทะเลอยู่จังหวัดใด
ชลบุรี
อยู่ไสอีก ชลบุรีคืออะไร
ชลบุรีคือจังหวัดหนึ่ง
อันนี้น้องโซเฟียค่ะ
หนึ่งจังหวัดหนึ่งที่มีทะเล
สวัสดีค่ะน้องโซเฟียค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทยอยมา อันนี้น้องวัดที่
อันนี้น้องวัด <laughs> สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีทุกคนดังนี้ค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีค่ะอันนี้น้องโซเฟียมาเลย
ทะเลเขาท่าแพ
แม่มาฝากติดตามช่องหน่อย
โอ้ยหนูทาไปร้อยอย่างคนเดียว
ใครคนที่ตามอะไรไปได้แล้ว
น่าจะใกล้ร้อยหกสิบแล้ว
คือว่าทาย
เอาเอิญขึ้นมาเบิ่งมางานเลยลูก
ไปเป็นผู้ติดตามผู้อันนี้แหละจ้างคนจ้างจากไหน
หามาหาพ่อที่
เออ
เมื่อตาแปลงพอที่นาเวทีเลยเนี่ย
เออ
ขายบัตรหน่อย
แอดมินแอดมินจำบ่ได้
อันนี้เป็นบรรยากาศตอนแรกนะคะ
ไม่มีบอกบัตร บัตรบัตรร้อยเก้าสิบอยู่แล้วเลย
จีประมาณนั้น
หรือว่าหรือว่ากลุ่มปิดหรือว่ากลุ่ม
เอามาสองร้อยก็ได้พอที่ต่อค่ะ
แต่ผู้ใดมาเร็วครับ คือ ก่อน หนึ่ง สองร้อยในบัตรฟรีสำว่าค่าบานประตูแค่สิบบาท
อุ้ยลมทะเลมาแล้ว
อ่าสิบบาทได้ครับ
พี่เหลียวลมทะเล
จะไปไหนเนาะ
ไปต่อสเลยมือแรง
สื่อสุดไปไปหลัง
บอ บ่เล่นมันแดดบ่เล่นมันแดด
มือสิเลตมือสิเลต
เล่นยังต้องเล่นยังมือแรง
มันตันห้างเพื่อนนะคะ
ถ้าไปหอดกาว่าประมาณสักนี่ไหมพ่อมันจังสิลงทะเลได้คันแดดมันสิลงทะเลบ่ได้
ฝากให้กำลังใจกันมาเลยอยู่ฉัน
ดำดำ
ทะเลทะเลบางแสนน้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อยากดีต้องลงเกาะเลย
บ๊ายบายค่ะ